วันนี้เรามา สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัด นางชีกันนะครับ สามารถ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดนางชีกันได้นะครับนี่คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนางชีนะครับ นี่ก็คือคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ ของวัดนางชีนะครับ ขออนุญาตถ่าย วิดีโอไว้นะครับ จะได้ไว้ดูนะครับ นี่ก็จะมีของไว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ครับวันนี้เรามาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่วัดนางชีนะครับ อากาศก็จะประมาณนี้นะครับ มีสิ่งศักดิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คนเราบูชาสักการะอยู่นะครับสมควร มาสักการะบูชากันได้นะครับ ท่านใดที่ เดินทางมาก็สามารถมาไหว้ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับได้นะครับ ครับขออนุญาตจบการถ่าย การมาทำบุญ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนางชีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตถ่ายเพียงเท่านี้นะครับ ถ่ายเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับคนดูนะครับ สวัสดีครับ